สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จนะครับผม ผมก็จะมาทำกับข้าวกินยามเย็นนะครับผม วันนี้ก็มีเมนูยามเย็นของเรานะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผม เมนูของเราวันนี้นี่ครับผม ไปซื้อตลาด ไปจ่ายตลาดมานะครับผม วันนี้ก็จะทำลาบหมู ได้หมูบดมาครับ หมูบดมา แล้วก็นี่ฮะ นี่อะไรอะ ถั่วฝักยาวครับผม ก็จะตำถั่วสักหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหอมผักชีแล้วก็มะเขือเทศนะครับผม ตรงนี้ โอเคครับผม วันนี้เมนูของเราก็จะลาบหมูนะฮะ กินยามเย็นๆนะครับผม แล้วก็จะไปเก็บมะเขือเก็บผักอย่างอื่นด้วยครับ มากินกับลาบหมูยามเย็นวันนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำลาบหมูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปเก็บผักกัน ทำลาบหมูก่อนครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรวนนะครับผม รวนหมูบดก่อนครับผม หมูบดนะครับ เพื่อจะทำเป็นลาบหมูนะครับผม วันนี้กินลาบหมูยามดึกๆนะครับผม โอเคครับผม ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำลาบหมูกันครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถึงต้นมะกรูดนะครับ ก็จะมาเก็บใบมะกรูดซะหน่อยนะครับผม ใบมะกรูดไปทำกับลาบหมู โอ้โห ได้ใบอ่อนๆนะครับ ไม่เป็นไร ใบอ่อนก็เอานะครับ เดี๋ยวไปหั่นซอยซะหน่อยนะครับ ใบมะกรูด หอมเหมือนกันนะครับ หมาก็เห่าเหลือเกิน หมาที่บ้านนี่ก็ตัวเดิมนะฮะ ตัวที่ชอบเห่าๆนะฮะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็จะมาเก็บมะเขือซะหน่อยนะครับ ไปกินกับลาบหมูยามดึกๆ ยามเย็นๆนะครับผม นี่ได้แล้วหนึ่งลูกนะครับ สองลูก สามสี่ลูกนะครับ ไปเก็บมะเขือคืนซะหน่อยนะครับผม มะเขือคืน แล้วก็มีไหม มะเขือพวง มะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงไม่มีแหละ หาไม่เจอเลย มีแต่ไม่เป็นช่อ ได้ซะหน่อย ก็ยังดี มะเขือพวงครับ นี่ได้มาแล้ว ขออีกสักหน่อยหนึ่ง ยังเห่าอีก หมาที่บ้านนะครับ ได้แล้ว หยุดเห่าไปแล้ว ทีนี้ก็เก็บมะเขือขื่นสักหน่อยนะครับผม มีลูกแก่ด้วย ลูกแก่ก็ลูกเหลืองๆนะฮะ ลูกเหลืองจะเยอะเลย ลูกอ่อนไม่มีเลยเหรอเนี่ย ขอดูสักหน่อยนะ อุ้ย ได้แล้วหนึ่งลูก เจอละ มะเขือขื่นนะครับ อุ๊ย มีหนาม ไปกินกับลาบหมูยามเย็นนะครับ กินกับลาบหมู เมื่อเย็นก็ไปรดน้ำผักมาครับ มีอีกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ มะเขือขื่นนะฮะ มะเขือขื่นน่าจะไม่มีแล้ว มีแต่ลูกแก่ๆนะครับ ลูกแก่ๆผมก็ไม่ค่อยอยากได้ ไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่ เดี๋ยวส่องหาสักหน่อย ล่างนี่มีไหม ไม่มี ตรงนู้น มีแต่ลูกแก่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ แต่ก็เจอลูกหนึ่งเมื่อกี้ มีไหม ยากนักก็ไม่เอาครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปหามะเขือเปราะต่อ หมาที่บ้านก็ยังเห่าอยู่เหมือนเดิม <coughs> นี่มะเขือเปราะลูกที่สวยเลย หนึ่งลูก สองลูก ลูกเล็กๆครับ สามลูกพอนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาเก็บผักอย่างอื่นต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในสวนของสวนข้างบ้านนะครับผม ผมก็เจอใบบัวบก แต่ผมไม่ค่อยชอบกินใบบัวบกเท่าไหร่ก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ ใบบัวบก ก็จะมาเก็บพริกเม็ดซะหน่อยนะครับ พริกเม็ดหน่อยไปกัดกินกับลาบหมูนะครับ พริกเม็ด พริกขี้หนูสวนนะครับ ที่บ้าน สักสี่ห้าลูก หกลูกก็ได้ เพื่อให้ได้กัดได้รสชาตินะครับ ลูกแดงก็มีนะฮะนี่ ลูกแดงก็มีนะครับ บรรยากาศดีๆยามค่ำคืนครับผม ยามเย็นๆ โอ้โห วัยรุ่น เสียงรถดังแป้นๆเลย ขนาดบ้านผมนี่อยู่ไกลถนนมากเลยนะครับเนี่ย แต่เสียงเข้ามา อึกกระทึกเลยอะ บ้านผมอยู่ในซอยเลยนะครับ ซอยในเลย ข้างในเลย โอเค ในนี้ก็มีต้นมะเขือขื่นอยู่หนึ่งต้นนะครับผม ก็ได้มาแล้ว นี่หนึ่งลูก ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆเนี่ย ผมชอบแบบเนี้ยฮะ ลูกเล็กๆเนี่ย มัน อุ๊ย ร่วง มันกัดแบบพอดีคำดีครับ แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาเก็บผักอย่างอื่นต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินมาอยู่ในสวนของสวนหลังบ้านนะครับผม สวนหลังบ้านก็จะเป็นต้นถั่วพูนะครับผม นี่ลูกใหญ่อะไม่รู้แก่หรือยัง น่าจะแก่แล้วไม่เอาละ เอาลูกนี้ดีกว่านะครับหนึ่งลูก โอ้ลูกนี้ก็โดนกิน นะครับ โดนแมลง กินไปแล้วนะครับหนึ่งลูก ดูซิว่ามีอีกไหมนะครับ เพิ่งรดน้ำไปด้วย ลูกเล็กลูกเยอะ พอมีให้เก็บเลยครับถั่วพูเรา แต่ต้องคอยรดน้ำ คอยใส่ปุ๋ยซะหน่อยนิดๆหน่อยๆฮะ อย่าเยอะ เยอะมากเดี๋ยวก็ <coughs> พืชเขาก็ไม่ค่อยชอบครับ พืชผัก พวกปุ๋ย เราก็ใส่แต่พอดีนะครับผม อันนี้แข็งไหมเนี่ยลองเก็บไปซะหน่อย นะครับ ผมว่า น่าจะพอแล้ว นะครับ ของถั่วพูที่บ้านนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ ผมก็ได้ผักมาพอสมควรแล้ว ทั้งพริกทั้งมะเขือทั้งถั่วพูนะครับผม มะเขือเปราะมะเขือคืนนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นต้นมะเขือเหมือนกันนะครับผม ดูท่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยครับผม หมูเราก็รวนสุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับโอเคครับตอนนี้หมูของเราก็รวนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พอดีถ้วยหนึ่งนะครับผม เบื้องต้นผมก็จะปรุงรสนะครับผม ที่ผมจะใส่ก็นี่เลยฮะ ชูรสเข้าไปก่อนนะครับผม ชูรสนะครับ พริกป่นไปเลย พริกป่นนะครับ ลืมข้าวคั่วนะเนี่ย น้ำมะนาวครับเอ้ยไม่ใช่น้ำมะนาวน้ำปลานะครับผม พอนะครับหาพริกหาข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วอยู่ตรงไหน พริกป่นเราใส่ไปแล้วทีนี้ข้าวคั่วครับผมโอ้ ข้าวคั่วใส่เข้าไป กลิ่นหอมข้าวคั่วเลยใส่นิดนึง อย่าใส่เยอะฮะ พอ ข้าวคั่วน้ำปลาไปแล้วคลุกเคล้าซะหน่อยสิ พริกป่นก็ไปแล้วนะครับ ขอมีน้ำให้หน่อย ไม่เอาแห้งมากครับ เอาน้ำๆหน่อย แล้วก็มีผักนะครับผม ใส่ตอนท้าย เบื้องต้นใส่มะนาวก่อน บีบมะนาวใส่สักหน่อยนะครับ มะนาวน้ำเยอะดีจัง พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลย พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยมะนาวนี่ครับ ต้นผมชิมก่อน ได้ที่ละ ผักครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะฮะ เป็นไง สีสัน สีสันได้แล้วครับ ลาบหมูของเราวันนี้ รสชาติเยี่ยมครับ ชิมไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผม ลาบหมูของเราก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปทำตำต่อครับผม ตำถั่วนะครับ ทำตำถั่วกันดีกว่าครับผม ถั่วก็เด็ดใส่เลยนะครับ ตำถั่วลาบหมูครับวันนี้ บรรยากาศดีๆ หลังจากทำภารกิจมายามเย็นรดน้ำผัก แล้วก็เดินดูสวนผักเมื่อเย็นครับผม สวนผักเดินดูต้นไม้นะครับผม เราก็มาทำตำถั่วนะครับผม กินยามเย็นนะครับผม วัตถุดิบก็บางส่วนก็นี่เอามาจากสวนจากไร่เรานี่แหละครับ พริกเอย ดีนะไม่ได้ปลูกถั่วด้วยนะครับผม ถ้าปลูกถั่วด้วยก็ซื้อแต่อย่างอื่น มาใส่ผงชูรสไปครับผม ชูรสนะครับผม น้ำปลาร้าใส่หมดไปเลย เนื่องจากมีน้อยนะครับผม น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วนะครับ มะนาวนิดนึงนะครับ มะนาวนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับผม มะเขือเทศ ตำถั่วครับวันนี้ ลาบหมู โอ้ นี่เนี่ย ยากนักเหรอ ลืมใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ พอ มา ตำกันเลยทีนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคนะครับ ชิมก่อน ชิมก่อน โอเคเลยนะครับผม ตำถั่วลาบหมูก็เสร็จแล้ว รออีกหนึ่งอย่างครับ วัตถุดิบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไร โอเคครับ ผมก็ได้นึ่งข้าวเหนียวไว้ด้วยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งอย่างของเราหลังจากทำตำถั่วแล้วก็ลาบหมูเสร็จแล้ว นี่ก็คือข้าวเหนียวที่เราจะนึ่งนะครับผม กินยามเย็นๆนะครับผม หลังจากทำลาบหมูเสร็จแล้ว ส้มตำก็ เอ้ย ตำถั่วก็เสร็จแล้วครับ ภารกิจยามเย็นของเราเมื่อเย็นก็รดน้ำต้นไม้ รดน้ำผักนะครับผม เดินดูสวนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วเราก็จะไปกินกันเลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากเราทำกิจกรรมยามเย็นนะครับผม รดน้ำผักเรียบร้อยก็มาทำกับข้าวกินยามเย็นนะครับ นี่เลยครับ ซิกเนเจอร์ของเรา ลาบหมูนะครับ วันนี้ลาบหมูนะครับ ลาบหมูยามเย็นนะครับผม แล้วก็จะมีตำถั่วนะครับผม แล้วก็ผักที่เราเก็บมาครับ มะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ถั่วพูพริกครับผม มีอะไรนะ เขาเรียกอะไร ปลาเค็มครับผม ตัวหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม มากินข้าวกันครับผม วัตถุดิบก็ในสวนที่บ้านเราเนี่ยแหละฮะ อากาศดีๆ ยามเย็นครับ มะเขือเปราะ ตำถั่วซะหน่อยฮะ หาพริกกินกับลาบหมูหน่อยครับ มะเขือพวง กินกับลาบหมู สุดยอด มะเขือคืนฮะ ลาบหมู พูดสักหน่อย ตำแตงฮะ ไม่ใช่ตำแตงตำถั่ว ปลาเค็มครับ มะเขือคืนลูกเล็ก กินกับลาบครับ ลาบหมู ยามเย็น หลังจากทำภารกิจมาครับผม รดน้ำต้นไม้แล้วก็เดินดูสวนซะหน่อย พริกสักหน่อย อร่อยครับผม เบื้องต้นลืมชวนเลย มาครับ กินข้าวด้วยกันครับผมวันนี้ เมนูยามเย็นๆครับ ลาบหมูครับผม ตำถั่ว แล้วก็ผักสดนะฮะ เก็บมาจากทุ่งนะฮะ จากสวน หน้าบ้านหลังบ้าน อื้อหือ กรอบ สดจากไร่ อื้อหือ ข้าวเหนียวหน้าหนาวนี่ อื้อหือ แข็งดีจังเลยฮะ หุงไว้เมื่อกี้ พอกินแล้วก็แข็งเลย ยอด โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ